สวัสดีครับคุณผู้ชมทางบ้านครับวันนี้มาพบกับผม Nattakron Klaewkla เช่นเคยนะครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาเที่ยวร้าน ไอแอมเชียงราย ซึ่งที่นี่นั้นมีทั้งห้องพักมีทั้งสวนอาหารแล้วก็มีห้องประชุมสัมมนาจัดงานเลี้ยงเดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันนะครับ ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับพี่ฮัทนะครับสวัสดีครับซึ่งเป็นผู้จัดการของ
สวัสดีครับ
ไอแอมเชียงรายที่นี่เป็นมีอะไรบ้างครับ
ที่นี่ก็จะมีห้องพักแล้วก็มีสวนอาหารห้องประชุมจัดเลี้ยงสัมมนาคาราโอเกะที่ครบเลยครับ
มีห้องพักนะ ครับ ครับผมครับก็พอจะต้องขอดูห้องพักนะ
ไม่ไม่มีปัญหาครับผม วันนี้ก็ผมดีใจนะครับที่ได้รู้จักกับ นักจัดรายการชื่อดังของเชียงรายนะครับเป็นเบอร์หนึ่งของเชียงรายคุณ Nattakron Klaewkla นะครับที่นำมาเยี่ยมเยียนที่ ไอแอมเชียงรายนะครับเดี๋ยวพาเยี่ยมชมนะครับที่ ไอแอมเชียงรายว่ามีอะไรบ้างมีห้องประชุมจัดเลี้ยงสัมมนาคาราโอเกะและสวนอาหารด้วยมาครับ
ครับพี่ฮัทนี่เป็นห้องอะไร
อันนี้เป็นห้อง Superior Room นะครับ
ครับ
ช่วงนี้เป็นช่วง Special Promotion
ครับ
คือเราเรา discount ลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับในส่วนของตรงนี้
ครับ ครับ
จากที่ราคาที่ full rate นะครับตอนนี้เราลดลง
ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ที่ เจ็ดร้อย บาทรวมอาหารเช้า
ครับ
ถ้าไม่รวมอาหารเช้าจะอยู่ที่ หกร้อย บาทครับสังเกตว่าห้องแต่ละห้องในราคาเท่ากันแต่เราจะตกแต่งไม่เหมือนกันเลยครับ
ครับ ราคาเท่ากัน ครับเออจะมีสองเตียงอย่างนี้นะ
ครับจะมีทั้งสองเตียงและเตียงเดี่ยวอันนี้เป็น twin bed นะครับ
อ๋อครับ
แล้วก็ถ้าเป็น double bed ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งนะครับราคาเท่ากันสังเกตว่าห้องแต่ละห้องเราจะตกแต่งไม่ไม่เหมือนกันนะครับอันนี้จะเป็นโทษทีนะครับที่ห้องอาบน้ำ
ครับ
นะครับอันนี้ก็จะเป็นห้อง
แยกแยกส่วนเลย
ครับ อันนี้ก็จะเป็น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 ห้องน้ำอีกห้องหนึ่งนะครับเป็นสองห้องเลยนะ
ครับ ครับผู้จัดการครับนี่เป็นห้องอะไร
อ๋อห้องแบบนี้ก็เหมือนกับห้องแบบเมื่อกี้เองนะครับเป็นห้อง superior room เพียงแต่ว่าแต่ละห้องเราจะตกแต่งไม่เหมือนกัน
ครับ ครับ ไม่เหมือนกันนะ
ไม่เหมือนกันแต่ราคาเท่ากัน
ราคาเท่ากัน
ใช่ครับ
ครับ
ช่วงนี้เป็นช่วงที่เราลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสังเกตได้ห้องน้ำเราจะมีห้องนี้เป็นห้องเดียวและแต่ดีไซน์ที่เราตกแต่งจะไม่เหมือนกัน
ครับครับ ครับ
ไม่เหมือนกันแล้วแต่แต่ละคนที่เข้ามาที่นี่แล้วแต่ชอบว่าจะเอาอะไรนะครับเนาะห้องเราก็ตกแต่งไม่เหมือนกันครับ
ครับผู้จัดการครับนี่เป็นห้องอะไรครับ
อันนี้จะเป็นห้องวิลล่าคอสเกต
ครับ
ก็คือจะเป็นเป็นหลังเป็นหลังคือส่วนของเราจริงๆตอนนี้จะมีอยู่ที่เจ็ดหลัง
ครับ
แต่ละหลังเราก็จะตกแต่งไม่เหมือนกันเลยไม่เหมือนกันเลยแล้วแต่คนชอบชอบแบบสไตล์แบบไหนแบบไหนเป็นบางห้องก็จะมีมุ้ง
ไม่เหมือนกันนะ ครับ ครับ
บางห้องก็จะไม่มีมุ้ง
อ๋อ
นะครับเราจะตกแต่งไม่เหมือนกันเลยแต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงโปรโมชั่นเหมือนกันที่เรา
ครับ
discount ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยในส่วนที่ที่เราลดตรงนี้นะครับรวมอาหารเช้าทั้งหมดนะครับ ห้องเราจะตกแต่งที่เหมือนกันเลยสังเกตได้ห้องน้ำมีห้องด้านในของเราจะเป็นห้องใหญ่นะครับห้องน้ำห้องเดียวนะครับเรามาเข้ามาดูนะครับผมนี่ครับเราก็จะตกแต่งที่ไม่เหมือนกันเลยนะครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเนาะเป็นลักษณะแบบนี้เลย
ครับ นี่เป็นห้องน้ำ
แต่ละห้องแต่ละห้องก็จะไม่เหมือนกันเลย
ห้องน้ำสะอาดสะอาดครับคุณผู้ชมครับผู้จัดการครับห้องนี้
ครับ
เป็นศิลปะสุดยัง
ใช่ครับ
ห้องนี้
ห้องแต่ละห้องเราก็จะตกแต่งไม่เหมือนกันเลยเป็นวิลล่าคอสเทจเหมือนกันนะครับแล้วแต่คนชอบ
ครับ เหมือนกันนะ ครับ
ลูกค้าท่านใดมาชอบก็อาจจะไปเลือกห้องแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับเราก็ตกแต่งไม่เหมือนกันแต่ราคาเท่ากัน
ครับ ครับ เข้ากันหมด
เป็นช่วงโปรโมชั่นของเราที่เราลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยช่วงนี้นะครับ
ครับผู้จัดการครับนี่เป็นห้องพิเศษเรียกห้องอะไร
ใช่ครับอันนี้จะเป็นห้องจัดเลี้ยงขนาดย่อม
จัดเลี้ยงขนาดย่อม
ครับผม
ครับ
สามารถจุคนได้อยู่ที่ประมาณแปดสิบท่านนะครับเพราะเรามีสองชั้นนะครับผมสองชั้น
ครับ
ที่นี่เราเป็นกันเองนะครับถ้าจัดเลี้ยงสัมมนาอะไรทั่วๆไปนิดๆหน่อยๆตรงนี้นะครับผมถ้าสมมติว่าเต็มวันแล้วก็ที่อยู่ที่ห้องห้องจัดเลี้ยง
ครับ ครับ
สองพัน บาท
เอาครับ
พร้อมเครื่องเสียงคาราโอเกะเรียบร้อย
เอาเรียบร้อยนะ
ส่วนอาหารนี่บอกตรงๆเลยว่า
อ่าฮะ
แล้วแต่ว่าจะเอาแบบเป็นเซตก็ได้เป็นบุฟเฟ่ก็ได้เป็นช่วงโปรโมชั่นของเราเหมือนกันที่เรามีส่วนลดตรงนี้ให้นะครับผมถ้าเป็นบุฟเฟ่ก็อยู่ที่ร้อยแปดสิบบาทขึ้นนะครับผมหรือว่าจะอาหารเป็นสั่งเป็นเป็นเซตก็ได้แล้วแต่เรามีหลากหลายตรงนี้
เอาครับ ครับ ครับผม ครับครับ แต่ที่นี่คือในห้องเนี่ยมันเป็นห้องพิเศษนิดหนึ่งพอดีผมแลไปเห็น อาจารย์ศิลปินแห่งชาติสองท่านคืออาจารย์ถวันกับอาจารย์ เหลิมชัยท่านมางานที่นี่
ใช่ครับผม
เลยฝากลายเซ็นไว้ที่นี่
เมื่อสามปีที่แล้วนะครับใช่ครับผม
สามปีที่แล้วคือฝากไว้ที่นี่
ใช่ครับถูกต้องแล้วครับผม
ครับ ท่านมาคุยกันแล้วนอกนอกเวลาทานข้าว
ถ้ามาทานข้าวที่นี่ด้วยนะครับเป็นอะไรที่ประทับใจสูงสุดนะครับก็ฝาก
ครับ
ลายเซ็นตรงนี้ด้วยนะครับสอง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 แห่งครับ
ครับเอ่อท่านอาจารย์ครับที่ห้อง ประชุมสัมมนาห้องใหญ่
ใช่ครับ
บรรจุได้เท่าไหร่
คุณที่ว่าเราเห็นไหมห้องประชุมนี้เป็นห้องประชุมขนาดใหญ่ของเราจุได้สามร้อยท่าน
สามร้อยนะ
ใช่ครับสามร้อยท่านเลยนะครับส่วนห้องประชุมที่เราที่อยู่ที่ สองพันห้าร้อยบาทต่อวันเท่านั้นเองเพราะเราประกาศเราเพิ่งโปรโมทนะครับในส่วนของห้องเด็กของเรามีชากาแฟต่างๆนะครับแล้วก็
ต่อวัน ครับ ครับ
โอวัลตินนะครับที่ที่เด็กที่สี่
ครับ
แล้วก็อาหารนี่ก็จะเป็นบุฟเฟ่ก็ได้
ครับ
นะครับบุฟเฟ่ก็ได้หรือว่าจะเป็นเซ็ตก็ได้แล้วแต่นะครับเป็นช่วงที่เราโปรโมทโปรโมชั่นของเรานะครับ
แล้วผู้จัดการที่นี่มีการสดใสมีอะไรครับ
ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ
ห้องน้ำนะ
เป็นสไตล์ที่เราตกแต่งแบบ modern มากกว่า modern นะครับสไตล์แบบใหม่เลยล่าสุดใช่ครับ
โมเดิร์นนะ แต่เราเราไม่ค่อยได้เห็นนะ
ที่อื่นจะไม่มี
ใช่
มีที่ ไอ แอม เชียงรายที่นี่ที่เดียวครับ
ที่เดียว ครับผู้จัดการครับที่นี่ คือ ที่ที่นั่ง
ใช่ครับ ตามซุ้มต่างๆ ของเราจะมีทั้งทั้งหมดนะครับ
ครับ
เกือบสามสิบโต๊ะด้วยกันนะครับ
สามสิบโต๊ะนะ
อันนี้ด้านหน้าก็เป็นซุ้มหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ครับ
ด้านบนอีกนะครับ
ครับ
เราก็สามารถรองรับลูกค้าได้ทีเดียวเลยคือสามร้อยท่าน
สามร้อยท่าน
ประมาณนี้ครับผม
ประมาณนี้นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเราสามารถจัดเลี้ยง
ครับ
ประชุมสัมมนาคาราโอเกะแม้กระทั่งงานพิธีแต่งงาน เราก็สามารถรองรับตรงนี้ได้ไม่มีปัญหาครับเป็นช่วงโปรโมชั่นของเราเหมือนกันนะครับ
มาจากที่นี่ได้จัด จัดได้หมด ครับครับ ครับตอนนี้ผมอยู่กับเฮียนะฮะที่ร้านไอแอมให้แนะนำเมนูนิดหนึ่ง
ครับ
นะครับ นี่เป็น
อันนี้ลาบปลาอินทรีครับใน
ลาบปลาอินทรีนะ
ภาคเหนือตอนบนมีที่นี่ที่เดียว
มีที่นี่ที่เดียว
ครับ
นะครับ
ต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้ง
ปลาเกียซอยเป็นปลาทะเลน้ำลึก
ครับ
แล้วก็กุ้งแก้วกุ้งเชบ๊วยตัวเล็กครับ
ครับ นี่มีที่ร้านเราที่เดียว
ครับ
ครับคุณผู้ชมครับวันนี้พาคุณผู้ชม มาที่ ไอ แอม เชียงรายนั้นก็คงจะได้องค์ความรู้ แล้วก็ได้สถานที่ ที่พักเมื่อท่านมาเชียงรายแล้วท่านมาแวะที่ ไอ แอม เชียงรายนะครับทาง ไอ แอม เชียงรายนั้น ยินดีต้อนรับสำหรับทุกท่านอยู่แล้วนะครับถ้าท่านมีโอกาส ท่านก็มาแวะที่ ไอ แอม เชียงรายนะครับ วันนี้ผม Nattakron Klaewkla ไปกันก่อนนะครับสวัสดีครับ
Are you sleeping? Are you sleeping, Brother John? Brother John? Morning bells are ringing, morning bells are ringing, ding.